การประกวด มิสแกรนด์ราชบุรี สองพันยี่สิบสี่ รอบขวัญใจ BOOZE CLUB ขวัญใจ ดี ไอ ดี โดย Provincial Director ประจำจังหวัดราชบุรี ในปี สองพันยี่สิบสี่ จัดประกวดรอบขวัญใจขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาที่ Boost International Club เหม่งจ๋าย โดยบริษัท มอนติคาโลเซอร์วิส จำกัด ภายใต้การบริหารงานของคุณจินตชาบุญนาค โดยสาวงามที่ได้รับรางวัล ดี ไอ ดี Clinic ได้แก่ออมอริสา ส่วนแป้งร่ำวรวรัณรับรางวัลขวัญใจ BOOZE CLUB และหมิวพนิดารับรางวัล Best Swimsuit พร้อมกับรับเงินรางวัลคนละ หนึ่งหมื่น บาทครับ
พูดถึงการจัดงานในวันนี้หน่อยค่ะ เป็นรอบอะไรยังไงคะ
ครับก็วันวันนี้เป็นเป็นรอบแรกนะครับ เป็นการจัดเอ่อประกวดขวัญใจใช่ครับ
ขวัญใจ
รอบแรก
งานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ การแบบว่ามีผู้คนให้ความสนใจเยอะมากเลย
ครับผม ก็เอ่อต้องขอบคุณพี่ๆสื่อทุกๆท่านนะครับ เหมือนเดิมให้ความเหนียวแน่นกับราชบุรีนะครับ ขอบคุณน้องๆที่วันนี้โอ้โห น่าจะนอนกันน้อยๆทุกคนเลยมามาเตรียมความพร้อมกันตั้งแต่เที่ยงเที่ยงเลยครับผม ครับ แล้วก็เอ่อ ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนตลอดเวลาครับผม วันนี้งานประสบความสำเร็จมากครับ
วันนี้เรามีเกณฑ์การคัดเลือกยังไงบ้างคะ
คือจริงๆวันนี้ผมให้ น้องๆที่ได้นี่คือเป็นคะแนนเพียวๆเลยนะครับ ครับ เป็นคะแนนล้วนๆ ไม่มีอย่างอื่นเลยครับ
คะแนนล้วนๆก็คือคะแนนมาจากคณะกรรมการใช่ไหมคะ
มาจากกรรมการทั้งหมดห้าท่านครับผมครับ ก็จะ
กรรมการมาจากไหนอะคะ
กรรมการนี่วันนี้จะมีเอ่ออดีตอดีตมิสไทยแลนด์เวิลด์ใช่ไหมครับหนึ่งท่านนะครับ แล้วก็ ดี ไอ ดี หนึ่งท่าน แล้วก็บูธสองท่านนะครับ แล้วก็มีเอ่อจากสปอนเซอร์อีกหนึ่งท่านที่เป็นชุดว่ายน้ำครับผม
อย่างน้องๆแต่ละคนอยากให้แนะนำตัวแล้วก็ตำแหน่งที่ได้หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ แป้งร่ำวรวรันลีลหสุวรรณ เอ็ม จี อาร์ บี อาร์ หนึ่งศูนย์ ค่ะ วันนี้นะคะ แป้งร่ำก็ได้รับรางวัล Popular Vote จากขวัญใจบูสนะคะ
สวัสดีค่ะ ออมอลิสาสุขกายนะคะ วันนี้ออมก็ได้รับเป็นรางวัลขวัญใจจาก ดี ไอ ดี Clinic ค่ะ
ค่ะพนิดาเหมธาดาหานะกุลค่ะ รางวัลที่ได้วันนี้ก็คือเป็น Best Swimsuit ขวัญใจบูธค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับรางวัลที่ได้รับในวันนี้
เออก็ตื่นเต้นค่ะ ตอนที่เดินหรือว่าตอนที่ได้รับรางวัลก็รู้สึกว่าเสียงเชียร์เยอะมากค่ะ ทุกคนแบบมีส่วนร่วมแล้วก็ให้กำลังใจเยอะมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่างเราล่ะคะเป็นยังไงบ้างวันนี้
อ๋อหนูเห็นกองเชียร์ข้างล่างเยอะมาก ตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นตัวเองค่ะ แต่พอเห็นเชียร์ขึ้นมาว่าเบอร์ห้าเบอร์ห้าหนูก็อ๋อ งั้นหนูก็มั่นเลยค่ะ หนูเองค่ะ
ค่ะก็ส่วนตัวแป้งร่ำนะคะ ก็ไม่คิดว่าจะได้เป็นขวัญใจ แต่ว่าต้องขอบคุณทุกแรงโหวตนะคะ แล้วก็คะแนนจากคณะกรรมการด้วยค่ะ ที่เลือกหนูเป็นขวัญใจบูธนะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่างตอนนี้จะเหลืออีกกี่รอบอะคะมิสแกรนด์ราช
เอ่อเหลือเป็นเป็นเอ่อรอบถัดไปเป็นเป็นรอบยังเป็นรอบการเก็บคะแนนอีกอีกรอบหนึ่งนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า ครับ แล้วก็เอ่อ Grand Final เนี่ยจะเป็นวันที่ สิบแปด มกราครับ
มันจะมีการเก็บตัวไหมคะ
มีมีครับผม เพราะว่าเอ่อในปีนี้เนี่ยทางแกรนด์ใหญ่เนี่ยเขาอยากจะให้เรา อยากจะให้มิสแกรนด์ที่ได้เข้าไปเนี่ยเอ่อมีความสามารถในเรื่องของ เอ่อการแสดงอะนะครับ ก็หลังจากวันนี้ไปเนี่ยเราก็จะเริ่มเริ่ม เริ่มทำการฝึกฝึกซ้อมแล้วก็เพื่อเพื่อรอบต่อๆไปครับผม เอ่อรอบต่อๆไปเนี่ย เอ่ออาจจะไม่ได้เดินอย่างเดียวนะครับ อาจจะมีการเอ่อ เต้นร้องเพลงด้วยเนาะมีเต้นด้วยใช่ครับ จะพยายามทำทำโจทย์ในตามตามแกรนด์ใหญ่ให้ได้ครับ
อย่างวันนี้ค่ะ น้องๆทำเต็มที่มากแต่ละคนคุณจินในฐานะ พี ดี หนักใจไหมคะที่ต้องเลือกแบบสุดท้ายแล้วต้องเลือกเพียงหนึ่งเดียว
ใช่ครับ เมื่อกี้ตอนตรวจคะแนนนี่โอ้โหผมแบบ เฉือนกันเฉือนกันแต้มเดียวอะครับเรียนตามตรงเลยหนักใจครับหนักใจครับเพราะว่าทั้งสิบท่านเนี่ย เอ่อเขาเขาเตรียมความพร้อมมาแล้วเขาก็มีมีมี มี passion ในการทำงานจริงๆครับ ครับ ก็ยินดีกับผู้ที่เข้าเข้ารอบในวันนี้เอ่อผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้แล้วก็เอ่อสำหรับอีกเจ็ดท่านที่เหลือเนี่ยเราก็ยังอยากจะให้เขาเอ่อ ช่วยในรอบต่อๆไปด้วยครับ ครับ อ่ะช่วยพี่พูดบ้าง
ได้ค่ะก็พี่ๆค่ะยังไงก็อย่าลืมนะคะติดตามชมนะคะแล้วก็เชียร์มิสแกรนด์ราชบุรีนะคะในรอบต่อไปก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะยังไงก็ติดตามพวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าร่วมประกวดมิสแกรนด์ราชบุรีทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อ้าวช่วยพูดหน่อยค่ะ ช่วยกันช่วยกัน ของวันที่ final ด้วยไงของ grand final
ค่ะก็ขอฝากวัน final ด้วยนะคะ เป็นวันที่ สิบแปด มกราคมค่ะ ก็จัดที่มันติคาโล มันติคาโลค่ะทุกคนก็ฝากมาเชียร์แล้วเป็นกำลังใจให้สาวงามพวกเราด้วยนะคะ ทั้งสิบท่านด้วยนะคะ
อ่ะหนูขอกำลังใจแม่แม่นางงามก็ได้อะ
ค่ะยังไงก็เอ่อขอกำลังใจสำหรับผู้เข้าประกวดทุกคนเลยดีกว่าค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจทางพี่จิน พี ดี ทางกองประกวดทุกคนด้วยร่วมให้กำลังใจหรือว่าเอ่อติดตามได้ทางเพจมิสแกรนด์ราชบุรีค่ะ